สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โชคดีมหัศจรรย์นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่า ชาววันอาทิตย์นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ หรือเรื่องราวเด่นๆ อะไรเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันอาทิตย์มีเรื่องอะไรเด่นๆ ที่จะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้ว อันนี้เอาไว้ การอ่านคำทำนายไพ่ทำนายดวงครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แต่คนที่ตัดสินใจคือคุณนะคะ และสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะเป็นการดูดวงแบบพลังงานรวม สัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะต้องเจอ งานหนักงานเหนื่อยหน่อยนะคะ อะไรที่ต้องรับผิดชอบ แต่มันกำลังจะจบลงแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เนี่ย10ไม้เท้ามันกำลังจะจบลงละภาระ อะไรที่มันหนักหน่วงนะคะ นี่9ถ้วย เมื่อจบภารกิจนะคะ คุณจะมีความสุขมีความสบายใจเลย สิ่งต่างๆนะคะ ที่คุณรับมาทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง คุณจะได้รับการพักผ่อนนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ให้ระวังการใช้จ่ายเรื่องการเงิน ระวังการดื่มด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เหมือนคุณทำอะไรหนักๆ แล้วคุณก็ต้องผ่อนคลายนะคะ ปลดเปลื้องอารมณ์ความทุกข์ความเครียดนะคะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ระวังสุขภาพ ระวังการปวดแข้งปวดขานะคะ ระวังการเงินไม่พอใช้ การหมุนเงินนะคะ หรือว่า ความคิดความเครียดการนอนไม่หลับนะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณคิดคุณเครียดนะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะได้รับโชคหรือคุณจะมีความสุขความสมหวังจากเพื่อนนะคะ จากเพื่อนเก่า คุณจะอาจจะได้พบเพื่อนเก่า หรือว่าอาจจะได้มีการติดต่อกลับมาจากเพื่อนเก่า หรือคุณอาจจะได้รับการสนับสนุน หรือว่าการให้คำปรึกษาจากเพื่อนเก่าๆ หรือถ้าคุณต้องการคำแนะนำนะคะ เพื่อนคุณนะคะ เพื่อนสนิท หรือว่าเพื่อนที่เก่าแก่ เพื่อนที่ไม่เจอกันมานานนะคะ เขาจะให้คำแนะนำของคุณได้นะคะ เดวิลช่วงนี้นะคะ ระวังความลุ่มหลงนะคะ หรือว่าคุณอาจจะลุ่มหลงอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะคะ อันนี้ต้องให้ระวังนะคะว่าสิ่งที่คุณลุ่มหลง สิ่งที่คุณทุ่มเทคืออะไร ถ้าคุณหมกมุ่นลุ่มหลงเรื่องงานก็โอเค แต่ว่าระวังสุขภาพอย่างที่บอก แต่ถ้าเป็นความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้คิดพิจารณาดีๆนะคะ เพราะว่าบางครั้ง คุณอาจจะกำลังทุ่มเทอะไรสักอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก มีใคร เป็นความรักที่แบบ ไม่เปิดเผย มีไหมคะ อาจจะมีก็ได้นะ บางคนอาจจะ รักหรือว่าชอบเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ ไม่กล้าบอกเขาอะไรก็คิดมากคิดเยอะนะคะ อันนี้เฉพาะบางคนเนาะ แต่ว่าเป็นเดวิลนี่พลังงานแรงมาก โอ The Sun มันมาคู่กันนะคะ ไม่ว่าคุณจะลุ่มหลงเรื่องอะไรนะ อันเนี้ยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เนี่ยถึงแม้คุณจะมีพระจันทร์สุดท้ายคุณจะแก้ปัญหาอะไรได้หมดเลย ใครการเงินไม่พอใช้นะคะ หรือว่ามีความทุกข์มีปัญหาเรื่องอะไรที่ต้องคิดมากคิดเยอะ คุณจะผ่านพ้นปัญหาไปได้นะคะ คุณจะไม่ได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเดวิลอาจจะเป็นความรักความหลงไหลนะคะ บางครั้งเปิดเผยไม่ได้ สิ่งที่มันเทาๆนะคะ สิ่งนี้ถ้ามันเป็นเรื่องดีถ้าคุณหลงไหลคลั่งไคล้ในเรื่องดี มันจะส่งผลดีกับคุณนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันเทาๆที่มันผิดกฎหมายก็ให้ระวังนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะเป็นระวังเรื่องความรักสามเศร้า หรือว่าการปิดบัง ความรักแบบปิดบังนะคะ แต่เชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยนะคะ มันขึ้นมากับเดวิลอ่ะ มันเป็นความอะไรปิดบังก็แล้วแต่ แต่ว่า มันสามารถเปิดเผยได้นะคะ ไม่รู้ว่ามันมาคู่กันนะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกังวลมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณกังวลนะคะ มันดีกว่าที่คุณคิดอะไรก็แล้วแต่ตอนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกสถานการณ์อ่ะ มันมีดี กว่าที่คุณคิด มันมีทางออกดีๆกว่าที่คุณคิดนะคะ ฉะนั้นอย่าคิดอย่าเครียดอย่ากังวลนะคะ อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือว่า สามารถเปิดเผยได้ค่ะ เปิดเผยได้แล้วคุณจะมีความสุขมากเลย มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความสมหวังนะคะสำหรับผู้ที่เกิด วันอาทิตย์นี้นะคะ ภายใน 7 วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความสมหวังดังปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ